ไหนสอยลงมาหน่อยซิคือใบนี้ครับเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าหาแชทเจ้าของไม่เจอนะ อ๋อโอเคโอเคแชทอยู่ใน TikTok โอเคจำได้แล้วจำได้แล้วเพราะว่าพี่คอมเมนต์อยู่ว่าไอ้ขากล้องนะครับให้ถอดออกได้เลยนะครับ ใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม Fitting Plus ครับ ภายในนะครับ ทำใหม่ทั้งหมดนะครับนมแก้มนมหัวนะครับตอนก่อนคือยุ่ยมาเลยนะครับนะ SHOEI จะเป็นนะครับ SHOEI จะเป็นใบนั้นเป็น C2 นะครับเป็น C2 คือมีแต่ตะข่ายมานะครับแต่ว่าใบนี้ครับเหลือตะข่ายเหมือนกันนะครับแต่ยังเหลือนวมไว้บ้างนิดๆหน่อยๆครับก็ไปครับทำใหม่นะครับจบกว่าจบสุดนะครับ ชิวสีค่อนข้างสวยเลยนะครับ ใบนี้เราจะเรียกว่าอะไรดีอะ reset เหรอ สวิตช์ reset switch on นะครับไม่รู้จำชื่อไม่ได้ว่าคืออะไรแต่คือมาร์เกวสนะครับมาร์เกวสคือ switch on เนาะ สวยนะครับจบแบบสวยๆนะครับภายนอกครับขัดปรับผิวนะครับทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมทุกหลืบนะครับที่ควรจะทำที่เขาควรจะได้รับผมทำให้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Airflow นะครับที่ผมไล่ออกให้หมดเพราะว่าด้วยความที่เขามีนวมเก่าที่มันยุ่ยอะครับพอเวลามันยุ่ยปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปติดตามช่องลมต่างๆเราก็ต้องดันออกให้หมดนะครับเอาออกให้หมดนะครับเคลียร์ออกให้หมดครับทำให้อากาศภายในหมวกกันน็อกของคุณนะครับมันสะอาดที่สุดนะครับมันจะทำให้คุณ ขี่รถได้นานนะครับเหนื่อยน้อยลงนะครับเหมือนพวกนักกีฬาครับเพราะเวลาปอดเขาแข็งแรงนะครับมันจะทำให้เขาอะครับเล่นกีฬาได้เต็มที่นะครับอันนี้เราไม่ได้พูดถึง circuit นะแต่เรากำลังจะบอกว่าพอเวลาที่ระบบ conditioner แอร์ในรถยนต์คุณสะอาดนะครับหรือแอร์ในบ้านคุณสะอาดอะนั่นอะมันทำให้คุณรู้สึกว่า happy นะครับ หมวกกันน็อกก็เช่นกัน หมวกกันน็อกก็เหมือนกัน พอ นึกภาพตามออกใช่ไหม ผมเองอะเจอมากับตัว แล้วก็ก่อนที่จะมาทำ detailing กับ Helmet เนี่ย ผมเองก็อยู่ใน circuit นะครับ อยู่ใน circuit ไม่ได้หมายความว่าผมเป็นนักแข่งนะ ผมแค่ชอบเข้า circuit ครับ ชอบมีสังคม circuit อยู่กับเพื่อน นู่นนี่นั่น ผมประมาณนี้ แล้วผมก็ชอบรถ ผมชอบขี่รถ ผมชอบขี่รถในสนามนะครับ ผมว่ามันปลอดภัยดี เอาพูดตรงๆอะนะ ก็โอเค แต่ตอนนี้ครับ ทั้งสนามและถนนไม่ได้ขี่เลยนะครับ มันไม่มีเวลาไม่มีเวลาจริงๆนะครับ งาน detailing ของแต่ละใบนะครับ มันกินเวลาไปเป็นวันเป็นวันเป็นวันแป๊บแป๊บอาทิตย์แป๊บแป๊บเดือนอีกแล้วนะครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจนะ เราเต็มที่เต็มมือ เต็มแรง เต็มใจกับทุกใบของคุณนะครับ ไม่ว่าหมวกคุณจะปีอะไร จะลึกแค่ไหนสภาพไหนมา ผมยินดีดูแลด้วยมาตรฐานเดียว ก็ยังคงกับคอนเซปต์เดิมและทำแบบเดิมๆในทุกๆใบนะครับ SHOEI Z7 นะครับ ใบนี้ชื่อลายอะไรไม่รู้นะ ก็สวิตออแล้วกัน ใบนี้ผม มันเป็นหมวก ที่ เขาถือว่าปีลึกนะ อะไหล่นวมกับกลไกตรงนี้ครับ มีความคล้าย X14 แต่ผมไม่บอกว่า มันเหมือนกัน ไม่ได้บอกว่าใช้แทนกันได้ แต่ผมมีความรู้สึกว่าตั้งแต่ผมรื้อมา ผมรู้สึกมันเหมือนกัน มันคล้ายๆอ่ะมันมีความคล้ายมากครับ นะครับ โอเค งั้นเจ้า Z7 ใบนี้ผมขออนุญาตปิดจอบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ